อันนั้น
ครับ
คลิปผมลาพาจากน้อง
ครับผม
น้องชายก็สิ ไปเปลี่ยนงานสายใหม่แล้วสิไปทางเมืองนอกเมืองนาแล้ว
แม่นครับ
อ่า
หาหยังก่อนครับ
มื้อนี้ก็มื้อ
หาหยัง ไปหาเงินครับหาเงินบ่ครับหาเงิน
เอาก็ไปหาเงินตัว เออ
บ่ไปหาเมียบ่ ว่าลาครับ
เก็บเงินเก็บคำตัวคนหนุ่มเนาะ
ง่ายของเมีย
เดินทางไปทาง
ไปเก็บเงินเก็บ
เอ่อประเทศไต้หวัน
ไปเก็บเงินไปเก็บเงินยังดี
เก็บเงินแต่งงานเขาเอิ้น
ผมมาเก็บค่ำนี้
เก็บเงินแต่งงานตัวเขาว่า
เรียกว่าเก็บค่ำ ผมบ่ได้ นะครับ
เอาเว้าอำลาพาจากดูเป็นจังได
ครับผมก็
เฮ็ดงานอบตจักเดือน
ตั้งแต่เดือนธันวานะครับ
เนี่ย
ประมาณหก หกเดือนเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนเนาะเป็นจังไดล่ะ
ครับประมาณนั้น ก็
ประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นจังได
เพื่อนร่วมงานก็ดีครับหมู่
เอ่ออัดน้องก็อัธยาศัยดีอันนั้นน่ะนิสัยดี
ครับผม
อืม
หมู่อ้ายเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ดีครับดีทุกคนครับผม
เออ เออเออคันมีโอกาสเราก็สิได้กลับขึ้นมาร่วมงานกันเนาะอืมเพราะว่าช่วงนี้เราก็
กลับมากลับมาครับ ครับผม
ต้องไปเฮ็ดงานก่อนเพราะว่ามันก็ต้องไปเก็บเงินเก็บคำก่อน
แม่น
เรามีเงินมีคำเราจั่งมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเราอีกอืม
ครับ
เพราะว่าต้องกำลังมีกำลังเด้
มันก็ต้องไปครับต้องดิ้นรนกันไป
เออ เออต้องดิ้นรนเพราะว่าทุกคนมีภาระเนาะเอา
แม่นครับ
ก็ขอบคุณน้องอันนั้นล่ะที่ช่วยเหลืองานมาตลอดเออตลอดการทำงานเออ
ขอบคุณครับ
เนาะทุกคนทุกคนแม่นบ่ล่ะ อืม เฮ็ดจั่งใด เออ บ่อยากไกลจากเจ้าเวลาผัดมาห่างพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากพี่จากน้องเวลานั้นผัดไล่มาซะแล้วนี่ล่ะคนเราก็ต้องมีพบก็ต้องมีจากมีพรากกันแต่ว่าจากกันไปโดยมีชีวิตนี่ก็ยังดีกว่าผู้ผู้เพิ่นบ่ยังชีวิตดอกเพราะว่าเราก็ยังสิได้
แม่นครับแม่น
จากกันวันนี้เพื่อจะเจอกันในวันหน้าเขาเจ้าว่าเออ
แม่นครับแม่น
อืมสาธุนำแม่ล่ะน้อง
คร
เออั
บ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะให้อุปการะเฮาเนาะนั่น
ครับ ครับครับแม่นครับ
เออเฮาก็มีงานมีการทำแต่ว่าก็เฮาก็ต้องไปเขาเอิ้นว่า ไปสร้างอนาคตอ่าให้อ่า เก็บเงินเก็บคำที่เฮาสิ ได้มีทุนมีฮอนหลายไปกว่านี้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อ่า เอาโอกาสนี้ก็ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณน้องอนันต์นำที่ อ่าเฮ็ดอู้นิสัยดีหลายปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เอาเอาอำลาพาจากกันน้องนุ่งเอ้ยเดินทางโชคดีปลอดภัย
ครับ
ตลอดปลอดภัย เออไปไสมาไสก็มีแต่คนฮักคนหอมเด้อน้องเด้อร่ำรวยเงินทอง
ครับ
เงินคำพระคุณพระคุ้มครอง อ่าพระพุทธพระธรรมผู้เพิ่นมีบารมีอ่าปกป้องรักษาน้องนุ่งผมเด้อเออเพิ่นสิไปเฮ็ดงานทางนอกเมืองนอกเมืองนาก็ได้ครับ เอ่อหลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาแล้วก็ หลวงพ่อนาคเนาะ หลวงพ่ออ่า หลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อองค์ตื้อเนาะเอานำปกปกปักปกป้องรักษาน้องนุ่งเด้อสาธุครับ